เดี๋ยวไปคุยกันกับนักวิเคราะห์กันต่อนะครับ ผมอยู่ในสายกับคุณธนเดช รังษีธนานนท์นะครับจากบล. อาร์ เอช บี สวัสดีครับ
ครับคุณเฉลิมพร
ครับผมใกล้ที่จะเข้าสู่ฤดูการประกาศผลประกอบการแล้ว หุ้นกลุ่มธนาคารขนาดกลางขนาดเล็กนี่เจอขายออกมาเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็อาจจะมีสวิตช์ไปแบงก์ใหญ่บ้าง ตอนนี้เรามองแนวโน้มตลาดแล้วก็กลุ่มธนาคารยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าถ้าพูดถึงภาพหลักๆเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายมันจะไปอยู่ที่ตัวแนวโน้มกำไร
ครับ
ก็เคยเรียนกับคุณเฉลิมพรก่อนหน้านี้แล้วว่า คิว สอง งบแบงค์ไม่ค่อยดีมาก แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะปรับตัวลงอย่างมีนัยยะอะไร
ฮะ
คืออาจจะลง สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยตัวสินเชื่อเนี่ยมันฟื้นตัว แต่ก็ฟื้นตัวอย่างช้าๆ คือโมเมนตัมการใช้จ่ายน่ะดีขึ้นนะครับ แต่ว่ามันมาโดนกระทบด้วยการลดดอกเบี้ยในเดือนพฤษภาคมของแบงก์ใหญ่ๆ และแบงก์ขนาดกลาง
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยพวกนี้จะกระทบตัว margin ของแบงก์ไตรมาสสองไตรมาสสาม นะครับ แล้วก็ เอ็น พี แอล เนี่ยดูกระแสข่าวแล้วก็ก็ยังเป็นในทิศทางขาขึ้น นะครับ แม้ว่าอาจจะขึ้นขึ้นแบบในอัตราที่ชะลอตัว ฉะนั้นเนี่ยตัวสำรองตัว margin หรือว่าสินเชื่อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ยังไม่ได้สะท้อนภาพการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเท่าที่ควร งั้นไตรมาสที่สองงบแบงก์ก็อาจจะออกตัว คราวนี้คำถามคือ แบงก์ขนาดเล็กมีแรงขายออกมาเนี่ยเพราะอะไร คือถ้าถ้ามองในมุมของ performance ของแบงก์ขนาดเล็ก ย้อนกลับไปปีหรือสองปี ต้องถือว่า outperform แบงก์ขนาดใหญ่ ถ้าเราดูอย่างตัวเกียรตินาคินหรือทิสโก้เนี่ย ราคาหุ้นเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมา แปดสิบ ถึงเท่าตัว
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าถ้าถ้าดู ปัจจัยเพิ่มเติม เช่นกำลังซื้อหรือว่ามาตรการที่รัฐพยายามที่จะเข้ามาควบคุมของพวก consumer loan เนี่ยก็อาจจะเป็นจังหวะของนักลงทุนบางคนที่มีหุ้นในราคาที่ต้นทุนที่ที่ต่ำแล้วก็ขายออกมาบ้าง
อ่าฮะ
ก็ก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องของการขายทำกำไรก่อนที่งบจะประกาศออก
ครับ
เพราะว่าไตรมาสสองเนี่ยคิดว่าแบงก์คงงบจะยังไม่ดี
อืม
คงจะเริ่มเริ่มที่จะมีทิศทางที่ค่อยๆ ดีขึ้นไตรมาสสามแต่จะดีจริงๆเนี่ยไตรมาสที่หนึ่งปีปีหน้า
ครับ อืม
ฉะนั้นแน่นอนว่าถ้ามีการคาดการณ์ตัวทิศทางของกำไรไตรมาสสองไม่ดีเนี่ยมันก็ทำให้แรงเก็งกำไรของแบงก์เนี่ยอ่อนลง แต่ทำไม
ครับ
ถึงมีแรงซื้อเข้าไปในแบงก์ใหญ่ เพราะว่าถ้าเทียบในช่วงเวลาเดียวกันของราคาหุ้นเนี่ย
ครับ
แบงก์ใหญ่ปรับเพิ่มขึ้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง
อาใช่ๆ
ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าถ้ามองถึงภาพหนึ่งการลงทุนของรัฐเอ่อเกิดขึ้นในครึ่งหลังนะครับ ตัว เอ็น พี แอล ของแบงก์ยังคงอยู่ในสภาพการของ Sideway นะครับ หรือไม่ก็คืออ่อนตัวลงได้ เหตุเพราะว่าไตรมาสสองเนี่ยถ้าเช็คดูแนวโน้มกำไรของ
อะฮะ
sector ใหญ่ๆถึงกลางๆเนี่ยยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แบงก์เนี่ยแน่นอนอ่อนตัวลง Energy คิว สอง คิดว่าน่าจะกระทบด้วยราคาน้ำมัน เพราะว่าถ้าดูค่าเฉลี่ยราคาน้ำมัน คิว สอง เนี่ย
ครับ
ดูแล้วแย่กว่า คิว หนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีผลต่อเรื่องของตัว
ครับ
ยอดขายนะครับ มีเรื่องของตัว Stake Gain Loss เนี่ยมันอาจจะ ไม่ไม่ดีเท่าเหมือน คิว หนึ่ง นะครับ ไอ ซี ที ก็ยังอยู่ในภาวะ ของการ expansion การแข่งขันนะครับ
ครับ
Commerce เนี่ยก็ดีแต่ว่ายังดีไม่มาก ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ภาพของสี่สี่ sector หลักของบ้านเราเนี่ยไม่ดี คราวนี้ construction เนี่ยไปดีครึ่งหลัง คิว สอง ยังไม่ดี property เนี่ยน่าจะค่อยไปดีครึ่งหลัง คิว สอง ก็อาจจะเป็น selective buy ฉะนั้นถ้าดูตัวใหญ่ๆในบ้านเราเนี่ยมันจะพบว่ากำไร คิว สอง น่าจะออกมาในทิศทางที่อ่อนกว่าไตรมาสหนึ่ง ฉะนั้นมันก็เลยทำให้เป็นไปได้ว่าการปรับตัวของของ
อืม
SET เนี่ยมันมีข้อจำกัดด้วยตัวตัวกำไรที่เกิดขึ้น แล้วก็
ฮะ
มีกระแสเรื่องของในกลุ่มการเงินว่ารัฐบาลจะเข้ามาเรียกว่าควบคุมเรื่องของหนี้
อืม
เพราะว่าเห็นอาจจะเห็นหนี้ครัวเรือนที่สูง
ครับ ครับ
ก็จะเราอาจจะต้องกลับมาอยู่ในภาพของการถูกควบคุมการใช้จ่ายโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มของผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลาง
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้ามีการควบคุมเรื่องของบัตรเครดิตขึ้นมา มันอาจจะกระทบหนึ่งเนี่ย
อืม
ผู้ที่ทำธุรกิจเรื่องบัตรเครดิตแบงก์เนี่ยไม่เยอะมาก
ครับ
คนที่ทำบัตรเครดิตเนี่ยจะกระทบ แล้วก็มันอาจจะกระทบต่อเนื่องเรื่อง consumption เพราะว่าก็เข้าใจว่าการใช้จ่ายของบ้านเราส่วนหนึ่งมันมาจากบัตรเครดิต ฉะนั้นถ้าถ้ายอด spending มันถูกจำกัดด้วยเหตุผลการควบคุมของหนี้ในระยะยาว ซึ่งระยะยาวดี
อืม
แต่นอกนั้นในระยะสั้นเนี่ยมันจะกระทบต่อเรื่องของ consumption ที่อาจจะ
ครับ
อ่อนตัวลงไป ฉะนั้นเนี่ยด้วยปัจจัยกำไรด้วยปัจจัยเรื่องของข่าวข่าวที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นประเด็นในเชิงลบสำหรับตัวหุ้นไทยอย่างที่ปัจจัยบวกเนี่ยมันยังเป็นเรื่องของการลงทุนของรัฐ ซึ่งมันจะไปเกิดขึ้นในครึ่งหลังเนี่ยถ้าถ้ามองใน angle สั้นๆเนี่ยแน่นอนว่า SET มีคือ SET เนี่ย โอกาสขึ้นไปสูงยากเช่นขึ้นไปโดน หนึ่งห้าเก้าศูนย์ ก็ถูก take
ครับ
แต่ว่าถ้าลงมาที่แนวรับประมาณ หนึ่งห้าหกเจ็ด ก็ยังรับได้ ก็แสดงว่าจริงๆ fundamental มันโอเค แต่ว่า catalyst ที่จะทำให้หุ้นไทยทะลุ หนึ่งพันหกร้อย อย่างที่เคยเรียนกับคุณเฉลิมพรก่อนหน้านี้มันยังหาไม่เจอ แล้วก็
อืม
ต่างประเทศคนก็ wait and see เรื่องของ Fed meeting เรื่องของเกาหลีเหนือก็เข้ามา
ครับ
ฉะนั้นก็เลยทำให้ภาพของ บ้านเรามันก็เลยออกไปในทางของ sideway อยู่ครับ
อืม
ก็คิดว่าน่าจะเริ่มกลับมาดูน่าสนใจ
ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นในแค่ในแง่ของหลังไตรมาสสองแล้วก็นักวิเคราะห์รับรู้ข้อมูลดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าประมาณสักไตรมาสสามไตรมาสสี่แล้วน่าจะเริ่มเห็น
ครับ
ทิศทางของบ้านเราที่ดีขึ้น แต่ช่วงสั้นๆ ก็อาจจะคิดว่าถูกกดดันจากงบ แล้วก็consumption ที่ชะลอตัวอยู่ครับ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับช่วงนี้ไปติดตามกันต่อกับ News Highlight นะครับ